ได้กลับบ้านแล้วเนาะ จ้าแล้วเรากลับบ้านกันเลยนะ โอ้โหพ่อก็มารับพ่อก็เหนื่อยนะลูกนะ นะคิดถึงพ่อมาก คิดถึงที่สุดเลย <laughs> อะไรเป็นไร เป็นไรคุณทรัพย์เป็นไรลูก อ๋อคิดถึงพ่อ จ้ารู้แล้วรู้แล้วคิดถึงพ่อนะพ่อคิดถึงมากเลยลูกคิดถึงลูกสาวมาก คิดถึงจากใจเลยลูกนะ พ่อมารับแล้วพ่อมารับแล้วเดี๋ยวกลับด้วยกันนะลูกนะ นะคุณทรัพย์นะ จ้า นี่นะน้องคุณทรัพย์ของเรานะครับผม ใช่ไหม หนูชื่ออะไรคุณทรัพย์ อ๋อหนูชื่อคุณทรัพย์เหรอจ๊ะ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะไปรับน้องคุณทรัพย์กันนะครับนะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับผม ในยามว่างอย่างนี้เราก็มีเวลาเลี้ยงเราก็หาไก่หาปลามาเลี้ยงนะครับปลูกผัก สวนครัวด้วยนะครับยอดฟักทองนะครับผมก็ กินทุกวันอยู่แล้วนะไปหาน้องคุณทรัพย์กันนะครับผมซึ่งน้องคุณทรัพย์เราไปอยู่ในป่านะครับผม เราจะต้องเดินทางกันไปเลยนะครับผมน้องคุณทรัพย์เราอยู่ไกลมากนะครับ ไปกันเลยนะครับ
ดอกไม้ข้างริมทางนะครับผม นี่จะเป็นวิวทัศน์นะครับที่เราอยู่ บนภูเขาแล้วนะครับเราจะมองรอบๆด้านล่างก็จะเป็นที่ฟาร์มของเรานะครับผมนี่ฮะ ด้านล่างนะครับ เราอยู่บนบนดอยนะครับตอนนี้นะครับ มีแก่ต้นไม้นะครับผม ต้นไม้แห้งนะครับ
นั่นไงคุณ เราจะเดินทางเนี้ยเส้นทางที่ ที่เราผูกน้องนะครับก็จะเดินเส้นทางนี้นะครับ น้องน่าอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ตรงนี้แหละ ผมเห็นละเหมือนจะเห็นนะครับ นี่ เห็นหรือเปล่าครับซูมดูนะฮะนี่ เห็นไหมครับ น้องอยู่ตรงนั้นนะครับผมเนี่ยนะ ดิ้นนะครับ อยู่หลัง เอ่อทุ่งไม้นะครับ ป่าหญ้าตรงนี้นะครับผมนั่นไง นั่นไง คุณทรัพย์เราอยู่นั่นไง คุณทรัพย์จ๋า คุณทรัพย์ คุณทรัพย์ แป้นแป้นจ๋า แป้น คิดถึงกันไหม อ๋อคิดถึงพ่อไหมลูก คิดถึงมากเลยเหรอโอ้โหนะครับ นี่นะครับเราก็จะมารับน้องนะครับดูร่องรอยการกินนี่ครับผม อันนี้ไม้ไม้ไล่นะครับ ก็จะกินหมดเลยเห็นไหมครับ เหลือแต่ กิ่งไม้นะครับผมใบนี่กินหมดเลยหุดกินหมดเลยนะครับนี่ นี่ฮะ ว่าไงจ๊ะคนสวย คนสวยคิดถึงพ่อไหมลูก มาลงมาเร็วลงมาหาพ่อเร็วลงมาเนี่ย เร็วลงมา ลงไม่ได้เหรอฮะ เราต้องขึ้นไปหาน้องนะครับผม ต้องบอกว่านี่ไง ดูดิ กินแบบโอ้โห กินหมดเลยฮะ อิ่มไหม อิ่มไหมจ๊ะคุณซับ คุณซับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลูกสาว ลูกสาวคุณพ่อ ลูกพ่อ <laughs> นี่นะครับเขาอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ นี่นะครับคุณซับเราเห็นไหมครับเขาอยู่ด้านบนนะเราอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีเส้นทางต้องขึ้นทางนี้นะ เราไปรับเขาดีกว่า นี่ฮะก็เดี๋ยวนะเป็นเนินหน่อยนะครับ แต่ช้างเรา ประสบการณ์เยอะนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับคุณซับจ๋า คุณซับ คิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหมคิดถึงไหมลูก ว้าวอย่างนี้ต้องไปหาแล้วนะครับ บอกว่าพ่อมัวแต่คุยอย่างนั้นแหละเมื่อไหร่จะไปหาน้องบอกกันประมาณนี้นะเนาะคุณซับเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณซับ คุณซับจ๋า โอเคเดี๋ยวพ่อไปหาแล้วลูก โอ้โห หนาม หนามหุดเนื้อเลย โอเคนะครับเราไปดูน้องกันหน่อยนะครับผมนี่นะครับคุณซับของเรานะครับผมโอ้โหนะครับ ดูการกินดีครับผมนี่ ยังไงคนสวย คนสวยจ๋า แหมอยากกลับบ้านแล้วสิ ใช่ไหม แหมกินหมดเลยนะครับนี่นี่เหลือแต่ ก้าน นะดูฝั่งนู้น โอ้โหนะครับนี่ กินหมดเลย โอ้ คิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม คิดถึงคิดถึงจังเลย จ้ารู้แล้วรู้แล้วคิดถึงพ่อมากอะลูกหืม ได้กลับบ้านแล้วเนาะ จ้าแล้วเรากลับบ้านกันเลยนะ โอ้โหพ่อก็มารับพ่อก็เหนื่อยนะลูกนะ นะคิดถึงพ่อมาก คิดถึงที่สุดเลย <laughs> อะไรเป็นไร เป็นไรคุณซับเป็นไรลูก อ๋อคิดถึงพ่อ จ้ารู้แล้วรู้แล้วคิดถึงพ่อนะพ่อคิดถึงมากเลยลูกคิดถึงลูกสาวมาก คิดถึงจากใจเลยลูกนะ พ่อมารับแล้วพ่อมารับแล้วเดี๋ยวกลับด้วยกันนะลูกนะ นะคุณซับนะ จ้า นี่นะน้องคุณซับของเรานะครับผม ใช่ไหม หนูชื่ออะไรคุณซับ อ๋อหนูชื่อคุณซับเหรอจ๊ะ อ่า <laughs> โอเคนะครับ เรา <coughs> มาอยู่ใกล้ๆน้องดีกว่านะครับผม นี่ไงคุณซับของเรานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนะ เป็นไงจ๊ะคุณสวย อ่ะอ๋อพ่อคิดถึงนะคิดถึงลูกนะคิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม คิดถึงไหมคุณสวย อ๋อจ้าคิดถึงพ่อคิดถึงเหมือนกันนะโอเคนะครับเราจะแกะโซ่แล้วก็เราจะเดินทางกันกลับดีกว่าเนาะเพราะว่าน้องอยู่นี่นานละ คนสวย คนสวยพ่อคนสวยคิดถึงพ่อไหม คิดถึงไหม คิดถึงไหมครับ ฮะ กินอะไรลูกอ๋อ นี่นะครับเราก็จะพาน้องกลับบ้านดีกว่านะครับผม อ่ะนี่หน่วยฟักฟักทอง ใช่ไหมคุณซับ อ้าปากลูกอ้าปากว้าวทำไมลิ้นดำจังลูกฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอานะครับวันนี้เราก็จะมาป้อนน้องนะครับเรามี ฟักทองนะครับที่นี่ฮะยังไม่ได้ต้มนะดิบนะ ดูบนบนดูลิ้นน้องดีครับ ว้าว ไอทีทีมีนิดนึงจะหมดละ นี่นะครับบนสูงสูงงวงบนว้าวนั่น แป้มจ๋า ทำไมทำอย่างนี้ลูกฮะเบาๆบน อ้าปากสูงดูดูลิ้นหน่อยดูฟันด้วย บน โอ้คิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม คิดถึงไหมครับ คิดถึงคิดถึงแค่ไหนคิดถึงไหม คนสวย <laughs> กำลังกินอยู่ใช่ไหมอืม น่ารักนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคนะครับครับนี่ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันกลับนะฮะ คุณซับจ๋ามาเร็วมาเร็ว เนี่ยตอนเดินลงเขานะครับ คุณซับมาแล้วลูกมา เร็วลูกมา ชันหน่อยนะครับ แต่ก็เดินได้อยู่ นี่นะ คุณซับมาแล้วลูกมาเร็ว ลงมาเร็ว คนสวยฮะเร็ว คนสวยจ๋า ดูดิครับนี่ เร็ว แหม มาเร็วมาเร็ว เอาให้รางวัลด้วย อ๋อมีมี ฟักทองนะครับก็ที่เขาบริจาคมานะครับก็มี ไม่กี่ลูกเราก็ปอกเล็กๆนะเวลาไปหาน้องก็จะ ให้น้องได้กินนะครับ ใช่ไหมคุณซับ นะไม่ต้องล้วง เดินไปด้วย นี่ฮะเราก็จะเดินทางกันกลับนะครับ ไปหาคุณอ๊อดด้วยเนาะคุณซับ ใช่ไหม คิดถึงอ๊อดไหมลูก คุณซับคิดถึงอ๊อดไหม อ๋อคิดถึงอ๊อดด้วย โอ้อ๊อดคิดถึงไหมอ๊อดคิดถึงคุณซับไหมล่ะ ฮะ อ๊อดคงไม่คิดถึงมั้งคุณอ๊อดสบาย คุณอ๊อดไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับที่คุณซับได้ไปเที่ยวนะช่วงนี้นะเข้าใจยัง เข้าป่าตลอดนะ จ้าไปไปไปก่อนไปก่อน นี่ฮะต้องข้ามไม้นะครับผม โอ้ข้ามสบายเลย <laughs> นี่นะครับผมเราก็เดินทางกัน กลับแล้วนะครับผมเนี่ยน้องคุณซับเราก็ ก็ยังหิวตลอดเลยเป็นช้างที่หิวตลอดเลยนะครับ กินเล็กๆน้อยๆแต่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่กับการกินเท่าไหร่นะครับ ข้างทางก็มีของกินเยอะแต่ก็ไม่แวะเยอะไม่ไม่แวะนานนะครับ ก็ คำคำเดียวก็ก็มาหาเลยนะครับ มาคุณซับจ๋า แหมคนสวย คนสวย มาเร็ว นี่ฮะเดินทางกัน ขึ้นไปแล้วก็เดินทางกันกลับอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ชีวิตในป่าที่ อากาศที่บริสุทธิ์ด้วยนะครับ อากาศสดชื่นมากเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าอากาศที่นี่แบบ โอ้โหอยู่อยู่ในธรรมชาตินะครับผม ต้องบอกว่าใครต้องอิจฉามากถ้าได้มาอยู่นะ บนดอยอย่างนี้นะครับดูดิ ดูคุณซับเรารู้เรื่องรู้หน้าที่นะครับไม่ต้องเรียกเลยนะครับผม วิ่งเลยถ้าเราวิ่งเขาจะวิ่งด้วยนะแต่เราไม่วิ่งดีกว่าเดี๋ยวจะล้มนะครับเพราะว่าเป็นที่ก็ชันหน่อย นี่ น้องก็เดินตามเราตลอดนะครับ ตอนนี้เรา เข้าใจกันแล้วนะครับคุณซับกับเรานะครับอยู่ด้วยกันได้ อ่า จะจะสองเดือนแล้วนะครับผม นี่ฮะ น้องก็น่ารักมากนะครับ คุยกันรู้เรื่องนะครับ คุยกันตลอดนะครับผม ดูดิ เราไม่ต้องเรียกเลยนะ จอด จอดเขาบอกว่าจอดใช่ไหม คุณซับ หืม อ่ะบน แหม รู้รู้เลยว่าได้กิน มาเร็วมาคุณซับจ๋าเร็วมาลูก วันนี้เดินทางกลับ โอ้โห แมลงอะไรไม่รู้ ก็ นี่ไงครับน้องคุณทรัพย์เราก็ นี่นะ เราลองวิ่งดีกว่า ดูนะครับ เราจะลงไปอยู่ด้านล่างก่อนนะครับว่าคุณทรัพย์เราจะลงมาหรือเปล่าครับ นี่ฮะ น้องยังไม่ลงเลยน้องยังแวะกินอยู่เลยครับ โอ้โห อยู่ไหนฮะ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวไม่เห็นนะนู้นนะยังไม่ลงมาเลย อยู่ไหนเนี่ยฮะ ฮะทำไมเรียกไม่มา คุณทรัพย์อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนคุณทรัพย์อยู่ไหนเอ่ย ได้ยินเสียงไหมครับ นู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหน โอ้ไปไหนมาฮะ เร็วไปไหนมาลูกฮะ ไปไหนมา ทำไมเรียกไม่ได้ยินนะ ฮะ ฮะ แอบเที่ยวที่ไหนมา พ่อมาถึงข้างล่างตั้งนานแล้ว ฮะ อ๋อรู้แล้ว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  พ่อเดินเร็วไม่รอไม่รอคุณทรัพย์เลยใช่ไหม ใช่ไหมคุณทรัพย์ ใช่ไหมลูก ออนเก่งมากเลยเนาะ ดูดิครับ ไม่รอคุณทรัพย์เลยเนาะ พ่อวิ่งไปก่อนเนาะ คุณทรัพย์ คุณทรัพย์จะทันได้ไง อ๋อนะครับนี่ฮะเราก็มาถึงที่หลักของเราแล้วนะครับผม นี่นะครับ คุณทรัพย์คนสวย สวยที่สุดเลย แหมสวยเกินนะเราอ่ะ จ้าคิดถึงคิดถึงลูกไหมคุณทรัพย์ไหมน้ำทิพย์ไหมคิดถึงน้ำทิพย์ไหม <laughs> โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่เดี๋ยวเราจะพาน้องอ่าดื่มน้ำนะครับผมนี่ฮะ อันดับแรกเราก็มาถึงนี้ก็จะต้องให้น้องดื่มน้ำก่อนนะครับผม เราก็ยังไม่อาบน้ำนะครับผม ก็ให้น้องไอ้กินน้ำแบบอิ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยอาบน้ำ อันดับต่อไปนะครับผม ก็อาบน้ำนะครับ จากอาบน้ำก็ต้องมากินหญ้าต่อนะครับเพราะว่าเรามีหญ้าที่หลักเราแล้วนะครับ การเข้าป่านี่ก็คือ หญ้าเสริมเฉยๆนะครับให้เขาได้ ใช้กินในป่าให้หากินในป่าเป็นอาหารเสริมนะครับ แบบกินหญ้าทั่วไปในป่านะครับที่หลักเราก็มีหญ้านะครับ อาจจะ มีไม่มากนะครับเหมือนในป่านะครับนี่ฮะ น้องก็ดื่มน้ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะอาบน้ำน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ นะครับหลังจากที่เราอาบน้ำน้องไปที่เรียบร้อยนะ เนี่ย น้องก็หิวน้ำอีกแล้วนะครับก็เนี่ยฮะกินบ่อยมากนะครับผมก็กินให้เต็มที่เลยนะครับ ก็เรื่องน้ำเราไม่ห่วงนะครับผม เพราะว่าน้องจะเล่นน้ำจะกินยังไงก็กินเต็มที่เลยนะครับ บอกว่าน้ำเรามาแรงมากนี่เห็นไหมครับ นี่ อะไรคุณครับอ๋อ ก็เป็นการอาบน้ำแล้วก็ดื่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะต่อไปเราก็ต้อง ให้หญ้าเขากินนะครับหญ้าอยู่ด้านล่างนะครับเราก็ต้องไปแบกหญ้าขึ้นบกขึ้นข้างบนนี้นะครับให้คุณอ๊อดด้วยนะครับเราก็ต้องมาขนหญ้านะครับไปให้ อ๊อดกับน้องคุณซับเราครับหญ้าอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่ารถเราขึ้นบนเขาไม่ได้นะครับเพราะว่ารถไอ้หญ้าบรรทุกหญ้าเยอะนะครับ บนเขาอย่างนี้ขึ้นไม่ได้นะครับบางทีก็ ฝนตกนิดหน่อยก็ขึ้นไม่ได้นะครับผม ใช้ว่ารถเล็กเอ่อเราก็มีนะครับแต่เนื่องว่าหญ้าประมาณยี่สิบมัดนะฮะ เราจะใช้รถก็รถ รถยนต์ก็จะ เสียน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องใช้รถ เครื่องนะครับผมเราต้องไปทีละทีละหน่อยได้อยู่นะครับโอเคนะครับเราจะขนหญ้าไปให้คุณอ๊อดกันดีกว่าครับ
นะครับนี่นะครับรถเราก็ได้บรรทุกหญ้าเต็มคันเลยนะครับ ต่อไปเราก็ต้องขับขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ น้องคุณศึกเราก็อยู่กลางดอยพอดีขึ้นไปหากระท่อมบนดอยนู้นนะครับที่อยู่แพออสข้างบนนะฮะอันนี้คุณศึกเราก็อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องขับรถขึ้นไปนะครับไปส่งหญ้าให้คุณอ๊อดก่อนนะฮะคุณศึกเราก็กินง่ายๆนะครับนี่ฮะท้องเต็มเลยนะครับ
นี่นะครับเอ่อหญ้าเต็มคันรถเราเลยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปให้คุณออสอยู่ข้างบนเห็นไหมครับผม นี่นะครับนี่คุณซับของเราก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาหญ้าไปให้เขาหญ้าเรายังมีด้านล่างอยู่นะครับผม ยังมีเยอะครับยี่สิบมัดนะครับผม อันนี้ประมาณสักสี่ห้ามัดเองนะครับที่เราขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะไปให้คุณออสนะครับและน้องคุณซับเรานะครับ แล้วก็เนี้ยการดูแลของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะ นี่นะครับคุณออสเรานะครับนี่นะหญ้าที่เราจะเอาไปให้นะครับดูครับ ออสครับผมมาเร็ว ไงสุรอ โอเคนะครับเราไปให้คุณออสดีกว่าครับเห็นแบบเอ่อทำตามทุกอย่างนี่คือเขาอยากกินนะครับ ต้องบอกว่า เราก็ยังใกล้ไม่ได้นะครับผม อยู่ห่างๆได้นะครับ นี่นะฮะคุณออสนะครับผม ก็ยังอยู่ดีกินดีนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะ เติมน้ำแล้วก็ล้างบ่อล้าง แท้งนะครับให้เขาได้กินนะครับ นี่ครับคุณออสนะครับผม เอานะครับคุณออสเราก็บอกเลยสบายดีนะครับอยู่ดีกินดีมากนะครับ เพราะว่าเราเป็นเราต้องจัดการเรื่องอาหารน้ำหญ้าทุกอย่างนะครับเนี่ยฮะคุณออสเราบอกเลยว่าทุกวันนี้ ก็เป็นวันที่เขาต้องพักผ่อนนะฮะคือเป็นวันที่เราต้องทำงาน ปกติก็คุณออสจะช่วยเราหอบหญ้าขึ้นมานะครับแต่ทุกวันนี้เราก็ ใช้รถนะครับบางทีฝนตกบางทีเราก็ ลากขึ้นมาเองนะครับแบกหญ้าขึ้นมาเองนะครับผมบางทีถ้าฝนไม่ตกเราก็ขึ้นมาแล้วก็ต้องหอบขึ้นจากตรงนี้ขึ้นมาอีกทีนะครับคือรถเราก็จอดด้านล่างนี่เองนะครับโอเคนะครับหลังจากเราให้คุณออสเราก็ต้องมาให้น้องคุณซับเราด้วย ใช่ไหมครับคนสวย คนสวยหิวยัง หิวยัง แม่ อาบน้ำเสร็จเห็นไหมครับเล่นฝุ่นซะแล้วครับผมเล่นโคลนนะครับ คือทุกวันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ขัดกันเท่าไหร่อาบน้ำให้เปียกๆนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้โชว์ตัวเลยเนาะคุณซับ ไม่ค่อยได้โชว์ตัวเลยนะลูกนะ ไม่ค่อยโชว์ตัวเลยช่วงเนี้ย โอเคให้น้องดีกว่าคุณสวยเนาะคุณสวย ใช่ไหม นี่นะครับผม ก็ เราทำแบบนี้ประจำนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้น งานของเรานะครับผม เราก็เอาขึ้นหญ้าเรียบร้อยเราก็เหลือแค่ โยนหญ้าให้ช้างกินนะครับผมนี่ฮะกระท่อมของเรา อันแน่ๆได้เวลาที่เราจะได้พักผ่อนกันแล้วนะครับผมหลังจากที่เอาเอาหญ้าให้ช้างเนี่ย นี่ฮะพักผ่อนนะครับผม พักผ่อนอยู่ในกระท่อมของเรานะครับผมนี่ นี่ฟังเพลงก็ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ต้องบอกวิธีควานช้างเราเดี๋ยวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะนะครับเมื่อก่อนเรามีนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็ ทุกวันนี้ก็หากินหาหญ้าให้เขากินนะครับผม เมื่อก่อนนี้เราหาจากนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมีกล้วยอ้อยให้มีรายได้เข้ามาเราซื้อหญ้าข้างนอกมานะครับ แต่ปัจจุบันนี้ฮะหญ้าข้างนอกเรา ก็ซื้อมาอยู่นะครับ แต่ ปริมาณก็น้อยมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเป็นควานเราก็ต้องตัดหญ้าเสริมนะครับให้ ให้เยอะขึ้นนะครับ ก็รายได้ไม่มีมีแต่รายจ่ายนะครับ ก็ช่วยกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็ช่วยกับช่วย ช่วยปางเรานะครับโดยการหาหญ้าตัดหญ้านะครับ ให้ช้างนะครับผม โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ฮะ ลูกสาวผมก็กินหญ้าสบายๆครับด้านล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ พักผ่อนนะครับผม